สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของการเฉลยนะคะการเขียนโครงข่ายของ PERT แล้วก็ CPM นะคะที่สัปดาห์ที่แล้วนะอาจารย์ได้ให้แบบฝึกหัดไว้นะคะเป็นตารางนะคะแล้วก็แสดงถึงลำดับของกิจกรรมตั้งแต่แรกจนกระทั่งเสร็จสิ้นของโครงการนั้นๆนะคะแล้วก็อธิบายเป็นเพียงแค่เกริ่นนำเท่านั้นเองนะคะว่ารายละเอียดแบบนี้เงื่อนไขอย่างนี้เนี่ยจะเขียนโครงข่ายของ PERT อย่างไรนะคะปรากฏว่านะจากการตรวจงานนะคะมีหลายคนนะคะที่สามารถเขียนโครงข่ายของ PERT ได้ ถูกต้องนะคะว้าวเก่งมากเลยนะคะแต่ก็ยังมีบางส่วนนะคะที่เขียนโครงข่ายยังไม่ถูกต้องนะแต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าโครงข่ายหน้าตาของ PERT นะคะของโครงการเนี้ยจะเป็นอย่างไรแต่บอกไว้ก่อนนะคะว่าลักษณะของการเขียนนะหรือการนำไปใช้งานจริงๆอะค่ะไม่ว่าจะเป็นนัก วางแผนนะหรือว่านักการผลิตนะคะ เขาก็จะมีการวาดโครงข่าย PERT เนี้ยจากลำดับของงานนะคะตั้งแต่ต้นจนจบพอวาดเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะกลับ มาดูอีกทีนึงซึ่งตอนแรกเป็นการวาดแบบคร่าวๆนะคะพอวาดเสร็จนะจนครบสิ้นสุดของงานในโครงการนั้นน่ะเขาก็จะกลับมาดูอีกทีนึงแล้วก็จะมีการปรับขยับเส้นนะอาจจะเป็นขยับองศาของเส้นนะคะมีการขยับนะคะเส้นขึ้นบนลงล่างนะคะเพื่อที่จะให้โครงข่ายเนี้ย ดูง่ายนะคะมีความชัดเจนแล้วก็ไม่มีความสับสนนะซึ่งบางครั้งถ้าสมมติเราวาดไปแล้วเนี่ยเราไม่ได้กะว่าเส้นทางไหนมันหรือกิจกรรมไหนมันจะต่อจากกิจกรรมใดบางครั้งอาจจะ พอวาดไปแล้วเส้นนี้ต้องลากขึ้นไปทับกับสายงานอื่นๆในโครงข่ายนี้มันก็จะดูยากนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ จะมีการมา rewrite อีกทีหนึ่งนะคะเพื่อให้โครงข่ายเขาสวยงามนะคะแล้วก็ง่ายต่อการติดตามนะคะคราวนี้สิ่งแรกเลยนะคะที่เราจะต้องเริ่มวาดคือเราจะต้องวาดวงกลมก่อนเป็นวง จุดสตาร์ท นะซึ่งอาจารย์จะเรียกวงกลมนี้ว่า node นะคะ node แรกเนี่ยนะคะคือจุดสตาร์ทนะคะสำหรับ node นะคะความสำคัญของมันก็คือเป็นจุดสำหรับที่เราจะเชื่อม นะคะต่อไปยังกิจกรรมต่างๆนะคะเราก็จะต้องใช้วงกลมเนี้ยเป็นจุดเชื่อม นะคะซึ่งบางที่เขาก็อาจจะเขียนคำว่า start เอาไว้ในวงกลมนะคะแต่ว่าอย่างอาจารย์ก็จะถนัดเขียนไว้อยู่เหนือวงกลมนะคะหรือมีบางสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สอบถามกันมาว่าอาจารย์แล้วตัวเลขล่ะคะที่เขียนเข้าไปใน node เนี่ยเราจะเขียนอย่างไร นะคะซึ่งเราสามารถที่จะเขียนตัวเลขเข้าไปใน node แรกนี้เลยก็ได้นะคะหรืออย่างบางที่นะเดี๋ยวขอวาดไปก่อนตัวอย่าง บางที่ก็อาจจะเขียนตัวเลข ที่ 1 ใน node ถัดไปที่แสดงถึงการสิ้นสุดของกิจกรรมแรกนั้นนะแล้วก็ปิดท้ายด้วย node แล้วก็ใส่เลข1นะเป็นตัวกำกับ ก็ได้นะคะก็ไม่มีผิดแล้วแต่ format นะคะของแต่ละหน่วยงานองค์การเขาได้กำหนดขึ้นนะคะคราวนี้อาจารย์ก็จะถนัดนะใส่ตัวเลข1นะคะ ใน node ที่ 1 นี้เลยที่เป็น node start นะคะคราวนี้เรามาดูค่ะนะสำหรับ แบบฝึกหัดที่อาจารย์ได้ให้ไป นะคะเดี๋ยวอาจารย์มีส่งไฟล์นะคะตารางแบบฝึกหัดนี้เอาไว้ให้แล้วก่อนที่จะส่งคลิปเนาะ เรามาดูกันนะคะว่าในช่องตารางแต่ละส่วนมันคืออะไรกันบ้างนะคะอย่างในช่องแรกเนี่ยเป็นการแสดงถึงรหัสกิจกรรมซึ่งตรงนี้ถามว่า จำเป็นต้องมี นะคะ ยิ่งถ้าเป็นกิจกรรมนะคะหรือโครงงานนั้นๆน่ะมีหลายลำดับกิจกรรมมีกิจกรรมเยอะจำเป็นจะต้องมีเลยนะคะหรือรายละเอียดของชื่องานนั้นน่ะรายละเอียดค่อนข้างยาวไอ้ตัวรหัสกิจกรรมเนี่ยจะเป็นตัวที่ ทำให้เกิดการมองนะคะโครงข่ายนี้ได้คือสะอาดตามากยิ่งขึ้นนะไม่สับสนนะไม่เลอะเทอะเอางี้ดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะเขาก็จะนิยมใส่รหัสกำกับนะคะแสดงการ แทนที่เราจะใส่รายละเอียดยาวๆลงไปในโครงข่ายนะคะช่องแรกนะส่วนช่องที่2ก็เป็นรายละเอียดนะของกิจกรรมนั้นๆนะคะคราวนี้มาดูช่องที่3ค่ะนะช่องที่3เป็นการแสดงถึงกิจกรรมที่ต้องทำก่อน เพราะนั้นช่องนี้ถ้าเขามีระบุนะคะรหัสกิจกรรมใดลงไปในช่องนี้หมายความว่ากิจกรรมในช่องนี้จะต้องเสร็จก่อน จึงจะเริ่มทำกิจกรรมที่เรากำลังจะดำเนินการนั้นได้ นะคะ พอมาช่องสุดท้ายค่ะเป็นช่องเวลาซึ่งแต่ละที่นะคะก็อาจจะมีการระบุเวลาแตกต่างกันออกไป หน่วยเวลาไม่เหมือนกันนะคะอย่างตัวอย่างของอาจารย์ก็ระบุเป็นสัปดาห์นะคะอย่างบางที่ก็อาจจะระบุเป็นวันเป็นเดือนนะเป็นปีบางที่ก็อาจจะใช้ไตรมาสแล้วแต่นะคะอันนี้ก็ใช้หน่วย เป็นสัปดาห์นะคะคราวนี้มาดูตั้งแต่แรกเลยนะคะลำดับกิจกรรมแรกค่ะนะเขาระบุ รหัสกิจกรรมไว้คือ A นะคะแสดงรายละเอียดกิจกรรมคือการจัดองค์การเพื่อการขาย นะคะส่วนช่องที่3นั้นน่ะเขาแดดเอาไว้ คราวนี้แดดเอาไว้เนี่ยนั่นหมายความว่ากิจกรรม A เนี่ย ไม่ต้องทำหรือดำเนินการต่อจากกิจกรรมใดๆเลยนะเป็นกิจกรรมที่เริ่มต้นได้เลยเป็นกิจกรรมแรกเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้เริ่มจากไหนคะจุดสตาร์ทนะคะเราก็สามารถวาดกิจกรรม A ไปได้เลยนะขออนุญาตวาดเส้นลูกศรสั้นๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่พอหน้าจอนะคะเพราะว่าตัวอย่างนี้ค่อนข้าง หลายขั้นตอนนะมีหลายขั้นตอนเพราะว่าเสร็จนะลูกศรนะคะเราอย่าลืมใส่วงกลมโหนดปิดท้ายนะคะเพื่อเป็นการแสดงถึงความพร้อมในการที่จะเชื่อมต่อยังกิจกรรมอื่นๆต่อไปนั่นเองนะคะคราวนี้พอเราใส่ลูกศรใส่โหนดเชื่อมแล้วเราก็ต้องมาระบุนะคะว่า ลูกศรนี้นะคะแสดงกิจกรรมอะไรนะนั่นก็คือ A นะคะ สำหรับการระบุ เวลาของกิจกรรมนี้นะคะอาจารย์ก็จะ ชอบนะคะในการที่จะใส่ตัวเลขไปในเส้นนั้นเลย นะคะไปในเส้นนั้นเลยแต่อย่างบางที่ค่ะนะอาจจะใส่ A นะคะอยู่บนลูกศรส่วนในเรื่องของเวลากำกับที่จะแสดงว่ากิจกรรมเนี้ยหรือกิจกรรม A ใช้เวลากี่วันบางที่ใส่ด้านใต้ลูกศรนะคะใต้กิจกรรมนั้นก็ได้ นะคะแต่อย่างอาจารย์จอจะชอบนะอาจารย์จะชอบ เขียนรูปแบบนี้มากกว่านะคะคือใส่ A แทนรายละเอียดของกิจกรรมแล้วก็คอมมาแล้วก็ใส่เวลานะเป็นตัวเลขระบุว่ากิจกรรม A นะใช้เวลากี่สัปดาห์นะคะตรงนี้มันก็จะ ทำให้ดูสะอาดตานะคะเนื่องจากถ้าบางโครงการเนี่ยมีรายละเอียดกิจกรรมซับซ้อนหลายขั้นตอนเนี่ยนะการเขียน A ข้างบนแล้วก็ข้างล่างเป็นลูกศรเนี่ยบางทีอาจจะเกิดความสับสนได้นะคะเพราะฉะนั้นก็นิยมนะคะในการเขียนลูกศรเขียนลูกศรกิจกรรมใส่คอมมาและก็ตัวเลขเลยนะคะอ่ะมาดูต่อนะคะในลำดับกิจกรรมที่2คือ B นะ B เป็นกิจกรรมที่แสดงถึงการว่าจ้างพนักงานขาย เพราะฉะนั้นการว่าจ้างพนักงานขายในช่องที่3นะคะ กำหนดเกี่ยวกับกิจกรรมที่ต้องทำก่อนเขาระบุเป็น A หมายความว่ายังไงหมายความว่าจะทำ B ได้อะ A จะต้องเสร็จก่อน นะคะ A จะต้องเสร็จก่อนจึงจะเริ่มดำเนินการกิจกรรม เกี่ยวกับการว่าจ้างพนักงานขาย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นเส้นที่ ต่อจาก A นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวาดลูกศร นะคะ B ต่อจาก A เลย อันนี้อย่าลืมใส่นะคะตัวเลขกำกับด้วยนะคะในโหนดนะคะเป็นเลข2คราวนี้พอกิจกรรม B จะทำได้ก็ต่อเมื่อ A เสร็จแล้วนะคะเราจึงเริ่ม B แล้วก็ใส่รายละเอียดของกิจกรรมเข้าไปเป็น B ใช้เวลากี่สัปดาห์คะ4สัปดาห์นะคะและนี้ก็โหนดที่3นะคะมาดูต่อค่ะนี้ยังไม่ยากเนาะ กิจกรรม C นะคะที่แทนนะคะเกี่ยวกับการฝึกอบรมพนักงานขายนะคะแล้วช่องที่3เนี่ยเขาระบุเกี่ยวกับ B นะนั่นหมายความว่ากิจกรรม B จะต้องเสร็จก่อนจึงจะทำ C ได้นะเพราะฉะนั้นเส้น C ก็ต่อจากเส้น B เลย ต่อไปเลยค่ะนะคะแล้วก็ใส่ C คอมมากี่สัปดาห์คะ4สัปดาห์นะคะแล้วก็ใส่วงกลมปิดท้ายไปนะคะเป็นโหนดลำดับที่4นั่นเองนะคะต่อเลยค่ะกิจกรรม D กิจกรรม D เกี่ยวกับการเลือกตัวแทนโฆษณานะคะแล้วช่องที่3เนี่ยเขากำหนดหรือระบุ A เอาไว้นั่นหมายความว่า D จะทำได้ก็ต่อเมื่อนะคะ A เสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นเส้นลูกศรนี้จะต่อตรงไหนคะต่อ C ใช่ไหมไม่ใช่ลบออกไปเลยต่อจากกิจกรรม A นั่นเองก็คือต่อจากโหนดที่2นะต่อจากโหนดที่2เป็นลำดับวงกลมไม่สวยขอลบ นะคะ เป็นโหนดที่5นะคะก็ใส่ไปเลยนี้ก็จะเป็น D ค่ะแล้วก็เอียงๆหน่อยนึงเนาะ นะคะเป็น D ใช้เวลา2สัปดาห์นะคะตรงนี้ต่อเลยค่ะ E เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการวางแผนโฆษณาจะทำได้ก็ต่อเมื่อกิจกรรม D เสร็จแล้วเพราะฉะนั้น E ต่อจากกิจกรรม D นะคะ ง่ายไม่ยากเลยนะคะนี่ก็ใส่ E ค่ะใช้เวลากี่สัปดาห์นะคะ2สัปดาห์นะคะคอมมา2นะคะคราวนี้ดูต่อกิจกรรม F จะทำได้ก็ต่อเมื่อ E จะต้องเสร็จก่อนเพราะฉะนั้น F ก็ ต่อจาก E นั่นเองลากไปเลยนะคะ F นะใช้เวลากี่สัปดาห์คะ10สัปดาห์โอ้นะจริงๆถ้าเรามาวาดแก้ไขใหม่เราก็อาจจะทำเส้นเนี้ย ให้ยาวๆเลยนะคะอันนี้ก็เป็นลำดับกิจกรรมที่7นะคะอย่าลืมใส่โหนดด้วยและลำดับกิจกรรมระบุเอาไว้ ต่อมา G คราวนี้แหละ G แทนในเรื่องของการออกแบบภาชนะ บรรจุผลิตภัณฑ์ นะคะออกแบบภาชนะบรรจุผลิตภัณฑ์แล้วในช่องที่3เนี่ย เขาใส่แดดไว้ นะเขาใส่แดดไว้เพราะฉะนั้นตรงนี้หมายความว่าไงคะหมายความว่า G เนี่ยกิจกรรม G เนี่ยที่ออกแบบบรรจุภัณฑ์ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ไม่ต้องดำเนินการต่อจากกิจกรรมใดสามารถเริ่มจากจุดไหนได้เลยคะ จุดสตาร์ทนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไปวาด G โอ้ลากขึ้นไปนู่นเลยนะคะจากจุดสตาร์ทนะคะก็ใส่โหนดปิดท้ายเมื่อกี้เรากลับไปดูใหม่สินะคะใหญ่เกินขอวาดวงกลมใหม่ นะคะ ลำดับที่7นะเพราะฉะนั้นก็ที่จะเป็นลำดับที่8นะคะก็ใส่ G นะคะ G ไม่สวย นะคะ ใช้เวลา 10 นะใช้เวลา 10 ใช่ไหม G ใช้เวลา 2 สัปดาห์ดูผิดบรรทัด ใช้เวลา 2 สัปดาห์ก็คือ G, 2 นะเป็น node ที่ 8 คราวนี้ดูต่อค่ะ H นะ H แทนในเรื่องของการติดตั้ง เครื่องบรรจุผลิตภัณฑ์นะจะทำได้ก็ต่อเมื่อ G จะต้องเสร็จซะก่อนเพราะฉะนั้นแน่นอนต่อจาก G ใช้เวลา 10 วันลากต่อไปเลยค่ะ นะคะใช้เวลา 10 วันนี่ก็เป็นอะไรคะเป็น H นะคะก็ H คอมมากี่สัปดาห์10 สัปดาห์ก็ยาวหน่อยนึงนะคะก็เป็น node ที่ 9 นะคะเป็น node ที่ 9 ต่อมาดูต่อค่ะ I แทนกิจกรรมเรื่องของการบรรจุผลิตภัณฑ์นะคะ การบรรจุผลิตภัณฑ์ที่มีในสต็อกนะในช่องที่ 3 เขากำหนดไว้ต่างจากข้ออื่นที่เรา เรียนกันมานะคะต่างจากข้ออื่นที่ในลำดับแรกๆนะคะก็คือเขากำหนดไว้ว่า H และ J จะต้องเสร็จพร้อมกันนะการใส่สัญลักษณ์ ตกแบบนี้ในช่องนี้หมายความว่ากิจกรรม 2 กิจกรรมนี้มันจะต้องเสร็จพร้อมกันจึงจะสามารถเริ่มกิจกรรมที่เรากำลังจะดำเนินการนั้นได้ คราวนี้วิธีการค่ะที่เราจะแสดงให้เห็นว่า H และ J เสร็จพร้อมกันเราจะต้องใช้เส้นประ นะคะฟังดีๆเนาะจะต้องใช้เส้นประนะ มาลากนะคะเพื่อเชื่อมระหว่าง2เส้นนี้ว่า H และ J เนี่ยมันเสร็จพร้อมกันแล้ว นะคะเพื่อที่เราจะดำเนินการในกิจกรรมถัดไปนั้นได้ นะเพราะนั้นตรงนี้เรามาดูไล่ก่อน H อยู่ไหนคะ H อยู่นี่ node ที่ 9 เห็นไหมคะนะ node ที่ 9 J ละ J อยู่ไหนอ้าวดูไล่แล้ว J ยังไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูในช่องลำดับอื่นว่าเอา J อยู่ไหนปรากฏว่า ลำดับกิจกรรมถัดไปที่เขาระบุเอาไว้ในตารางนี้นะคะตารางโจทย์ของเราเนี่ย J นะแสดงถึงรายละเอียดเกี่ยวกับการสั่งผลิตภัณฑ์จากบริษัทผู้ผลิต ช่องที่ 3 เขาแดดไว้ หมายความว่า J เนี่ย สามารถเริ่มทำได้เลยจากจุดสตาร์ทไม่ต้องต่อจากกิจกรรมใด เพราะฉะนั้น J นะคะเราก็ต้องวาด J เข้ามาก่อนนะเราต้องวาด J เข้ามาก่อนนะคะเราจึงจะดำเนินการกิจกรรม I นั้นได้ นะแล้วนี้เราก็ไปวาดเริ่มจากจุดสตาร์ทใช่ไหมตรงนี้ก็แล้วกันนะคะก็เริ่มไปตึ๊บก็เป็นกิจกรรม J node นี้เป็น node ที่เท่าไหร่คะ โหนดที่ 10 ละนะนี่ก็ใส่รหัสระบุกิจกรรมไปก็คือ J นะคะ J ใช้เวลากี่สัปดาห์คะ 13 สัปดาห์โอ้จริงๆเส้นจะต้องยาวกว่านี้นะแต่ไม่เป็นไรนะคะ13 สัปดาห์นะคะเพราะนั้นการที่เราก็ย้อนกลับขึ้นไปใหม่ได้ละการที่เราจะทำ I ได้ H และ J จะต้องเสร็จพร้อมกัน เพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์บอกไปเมื่อต้นๆเมื่อกี้นี้ค่ะว่าเราจะต้องใช้เส้นประเพื่อแสดงให้เห็นว่า H และ J เนี่ย มันเสร็จพร้อมกันแล้ว นะคะเสร็จพร้อมกันแล้วหมายความว่าเราก็ต้องมีการใส่เส้นปะค่ะปื๊บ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 เห็นเส้นปะไหม ตรงนี้เป็นเส้นปะเส้นปะเนี่ยเราไม่ต้องใส่นะกิจกรรมนะคะแล้วก็ไม่ต้องใส่ตัวเลข ความสำคัญของมันมีแค่เป็นการที่แสดงให้เห็นว่า J และ H เสร็จแล้วนะเราถึงจะทำ I ได้เพราะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่แสดงเห็นว่า J และ H เสร็จแล้วนะคะเราก็เริ่มทำ I ได้แล้วก็ลาก I ไปเลยค่ะนะคะ I ใช้เวลา 6 วันนะคะเราก็ใส่ I นะแล้วก็คอมมา6นะคะแล้วก็ใส่โหนดปิดท้ายเป็นโหนดที่ 11นะแบบนี้นะคะ คราวนี้มาดูข้ามไปเลยเพราะ J เราทำแล้วใช่ไหมคะเราก็มาทำ K ค่ะ K แสดงถึงตัวเลือก นะเลือกตัวแทนในการจำหน่ายนะคะจะทำได้ก็ต่อเมื่อ A เสร็จแล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องย้อนกลับไปดูใหม่ว่าไอ้กิจกรรม A ที่มันเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ตรงไหนไล่ไปนะคะตรงโหนด2นี่เอง นะตรงโหนด2เพราะนั้นเราก็ต้อง ไปลากนะคะจุด K จากโหนด2ปั๊บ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 ลากมาเลยนะคะอันนี้ก็กลายเป็นโหนดที่เท่าไหร่คะ12นะนี่ก็จะเป็น K คอมมาอะไรคะ ใช้เวลากี่สัปดาห์9สัปดาห์ นะใช้เวลา9สัปดาห์ นะคะ นะ ใกล้ละนะใกล้ความจริงละต่อมาดู L ต่อค่ะ L จะทำได้ก็ต่อเมื่อเป็นไงในช่องที่3เหมือนกับข้างบนเลยที่เป็น ลำดับของ I อะค่ะคือ C และ K จะต้องเสร็จแล้ว เราก็ต้องย้อนกลับไปหาค่ะว่า C อยู่ไหนเอา C อยู่นี่ป้าบนี่ K อยู่ไหน K อยู่นี่ป้าบนี่ลบลูกศรไปก่อนนะ ต้องใช้เส้นประค่ะในการแสดงเห็นว่า C และ K มันบรรจบกันแล้วนะอึ๊บนะแล้วก็ใส่นี่เส้นปะนะเห็นอยู่นะใส่เส้นปะค่ะพอใส่เส้นปะลากไปเชื่อมยังอีกกิจกรรมหนึ่งที่เขาจะต้องเสร็จพร้อมกันเราจึงจะดำเนินการกิจกรรมถัดไปนั้นได้นะคะเพราะฉะนั้น L เราทำได้ละนะ L จะทำได้ก็ต่อเมื่อ C และ K เสร็จพร้อมกันเพราะฉะนั้นเส้นมันลากไปเชื่อมยังจุดไหนอ่ะเราก็เริ่ม L ตรงจุดนั้นได้เลยค่ะ นะ L ตรงจุดนั้นได้เลยก็เริ่ม L ไปนะคะเป็นโหนดที่ 13นะคะก็ใส่ระบุไป L นะคะใช้เวลากี่สัปดาห์คะ นะใช้เวลา3สัปดาห์นะ3สัปดาห์ L เห็นไหมคราวนี้มาดูสุดท้ายท้ายสุดละ M จะทำได้ก็ต่อเมื่อ I และ L นะคะมาบรรจบกันนะ I และ L มาบรรจบกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะเราก็ต้องดูนะคะว่าอาจจะในรูปของเราเนี่ยเส้นไหนนะคะ มันยาวกว่ากันหรือสั้นกว่ากันเนี่ยเราก็ลากจากเส้นนั้นไปบรรจบกันก็ได้นะคะไปบรรจบกันก็ได้นะคะ อย่างอันนี้นะเราอาจจะลากจุดที่13ไปบรรจบจุดที่11นะคะ ก็ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเราลากเส้นปะนะจาก L เนี่ยที่เป็นโหนดที่13เนี่ยลากเส้นปะเชื่อมโยงไปยังจุด I นะคะโหนดที่11ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นเส้น K จุดสุดท้ายของเรามันก็จะต้องออกมาจากจุดอะไรคะ จุดที่11นะคะอันนี้ก็จะเป็น โหนดที่14ใช่ไหมคะเป็นโหนดที่14นะคะก็จะเป็น M นะคะใช้เวลา5สัปดาห์นะคะเพราะนั้นอันนี้ก็จะเสร็จละนะคะในโครงข่ายของเราแต่ลักษณะของการเขียน PERT เราจะให้เส้นทางอื่นๆเนี่ยมันเหลือทื่อๆอย่างนี้ไม่ได้อย่างเช่นมาดูโหนดที่7เห็นไหมคะไม่มีเส้นทางอะไรมาต่อ ไม่ได้นะคะเราก็ต้องมีการลากจุดนะคะเส้นประเพื่อแสดงให้เห็นว่าเส้นเนี้ย นะคะมาบรรจบกันแล้วก็ถือว่านะกิจกรรมโครงการนั้นน่ะจุดสุดท้ายหรือกิจกรรมสุดท้ายของเราคือ M นั่นเองนะคะตรงนี้ก็จะต้องมีการลากเส้นปิดด้วยนะคะเพื่อเป็นการแสดงถึงการสิ้นสุดของโครงการเราก็ใส่จุดโหนดที่14นี้ว่าจุด finish นะคะจุด finish นะคะคือจุดสิ้นสุดของโครงการนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเขียนโครงข่ายอย่างบางคนอาจจะมีหน้าตาไม่เป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้เพราะเนื่องจากว่าการเชื่อมนะคะ เส้นประเนี่ยเราอาจจะคนละทิศทางเส้นของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ลากขึ้นไปจาก 13 ไป 11 อย่างของคุณอาจจะลาก 11 มา 13 ก็ได้ เพราะฉะนั้น M ตรงเนี้ยมันก็จะย้ายจากไปเชื่อมจุด node ที่ 13 เนี่ยมาเชื่อม node ที่ 11 เนี่ยมาเชื่อม node ที่ 13 แทนก็ได้นะ เพราะฉะนั้นภาพก็อาจจะไม่เหมือนกัน แต่เวลาจะตรวจข้อสอบหรือดูความถูกต้องก็จะดูจากจุดเชื่อมโยงเนี่ยแหละค่ะว่าเราลิงก์เส้นทางของโครงข่ายถูกต้องหรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแบบเฉลยนะคะในการเขียนโครงข่ายของ PERT นะคะ ก็จะหน้าตา ประมาณนี้นะคะ หน้าตาประมาณนี้เนี่ยแหละโครงข่ายของ PERT นะคะ แต่เดี๋ยวต่อไปนะคะจะไป แสดงนะคะเกี่ยวกับวิธีการคิด CPM นะคะว่าคิดอย่างไรเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะนะคะ